เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนท้าวทรงกันดาล เจ้าจอมมารดาหุ่น เจ้าจอมใน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ และต้นสายแห่งราชสกุล สวัสดิกุลณอยุธยา ซึ่งตำแหน่งท้าวทรงกันดาล เป็นตำแหน่งขุนท้าวว่าการพระคลังฝ่ายใน มีหน้าที่ควบคุมดูแลการเบิกจ่ายต่างๆ ทั้งเงินและเครื่องใช้ไม้สอย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีผู้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นท้าวทรงกันดาลอยู่หลายท่าน ยกตัวอย่างในวันนี้คือ ท้าวทรงกันดาล เจ้าจอมมารดาหุ่น ซึ่งเป็นเจ้าจอมใน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ เจ้าจอมมารดาหุ่น เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม มีนามเดิมว่าหุ่น เป็นข้าบาทบริจาริกา ที่ได้ให้ประสูติการพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ คือ มหามาตย์เอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสวัสดิประวัติ กรมพระสมมติอมรพันธ์ ผู้เป็นต้นสายแห่งราชสกุล สวัสดิกุลณอยุธยา และแม้ว่าจะไม่ทราบชาติกำเนิดของเจ้าจอมมารดาหุ่น ไม่ปรากฏนามบิดามารดาของท่านแต่อย่างใด ทราบแต่เพียงว่าท่านเป็นหลานสาวของเจ้าจอมเฒ่าแก่ท่านหนึ่ง ต่อมาจึงได้ถวายตัวเป็นข้าบาทบริจาริกาในรัชกาลที่สี่ จนต่อมาในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ท่านจึงได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นท้าวทรงกันดาล ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาการพระคลังฝ่ายใน ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และสุดท้ายนี้ ในเวลาต่อมาท้าวทรงกันดาล หรือเจ้าจอมมารดาหุ่น เจ้าจอมในรัชกาลที่สี่ ได้ป่วยด้วยโรคชรา จึงถึงแก่อนิจกรรมลง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สิริรวมอายุได้ แปดสิบสาม ปี โดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นราชศักดิ์สโมสร เสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ณ วังของกรมพระสมมติอมรพันธ์ พระราชโอรสของเจ้าจอมมารดาหุ่น นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ